สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะคุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้ก็มาเจอกับเซียนส่อง เช่นเดิมเช่นเคยนะคะบ่ได้เจอกับไพ่นะคะ ทางช่องบุญนำโชคคือเก่าหั่นละคุณพ่อคุณแม่เนาะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องก็ไปได้ที่ดีที่เด็ดอีกแล้วนะคะ อย่าฝ่าวหายอย่าฝ่าวว่าที่ดีที่เด็ดอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปได้มาเออ เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าอยากแบ่งปันว่าสั่นหลังจากที่เห็นเซียนส่องนำเสนอแนวทางนั้นแนวทางนี้นะคะ เพิ่นก็เลยอดใจบ่ไหว เพราะว่างวดที่ผ่านมานะงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมา เพิ่นได้สามโตตรงๆคุณพ่อคุณแม่หกสองหกว่าสั่นเพิ่นก็ว่าจะอุบอิบไว้ผู้เดียวอีกจักงวดว่าสั่นเด้แต่ว่าเห็นแล้วแบบ ว่าสั่น ขั้นแขวว่าสั่นเด้เพิ่นว่าน่ะเพิ่นว่าจังซี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ขั้นแขวเอออยากแบ่งปันเพราะเพิ่นมั่นใจว่างวดนี้แตกอีกคือเก่าเนาะไปได้ที่ดีที่เด็ดสามตัวตรงๆมาฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะมีเลขสามตัวแล้วก็มีเลขจับคู่มานิดเดียวนะคะยังไงก่อนจะไปรับชมรับฟังนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซียนส่องนำแน่เนาะกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมนะคะกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องเนาะอ่ะก่อนสิไปเบิ่งแนวทางนะคะได้เห็นกันแท้ๆละมื้อนี้นะคะแต่ว่าขอเว้าอีหยังจักหน่อยแหน่เอออีกแล้วดิ <laughs> มีเรื่องเว้าอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่ ขอพูดอะไรสักนิดนึงนะคะ เออไปเห็นคอมเมนต์นึงว่าสิบ่สนใจกะ เฮ้ยจังใดอยู่สั่น เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ล่ะคุณพ่อคุณแม่ อ่าแต่ว่าก็มีดีอยู่ดิที่แรกเซียนส่องอ่านนึกว่าแม่นสิสิว่าสิย่องเฮาซั่นดิ เลขถูกผิดบ่เป็นหยังว่าสั่นฟังเซียนส่องโม่ก็คุ้มแล้วเอ้าโม่แล้วไปแล้วคำนึงอ่ะบ่เป็นหยังอ่านต่อนะคะ อ่าบ่เชื่อดอกว่าเซียนส่องสิบอกเลขถูกว่าสั่นแต่ว่าก็เบิ่งซื่อๆเพราะว่ามักเซียนส่องเอ้า เซียนส่องก็งงอีกเอ้าสรุปย่องคือบ่ย่องคืออีหยังกันแน่นะคะบาดสุดท้ายคุณพ่อคุณแม่เออ คือสิบ่แม่นย่องแล้วล่ะเว้าไปเว้ามาหั่นน่ะ บอกว่าเซียนส่องเว้าเรื่อยเปื่อยว่าซั่นอ้าวมันบ่แม่นแล้วนี่จังไดซั่นดิเพิ่นคือคอมเมนต์จังซี่เพิ่นเป็นอีหยังซั่นดิหรือเพิ่นบ่ปกติหรือเพิ่นอีหยังซั่นดอกเซียนส่องอ่านแล้วก็เอ๊ะสามรอบสี่รอบเพิ่นพิมพ์มายาวแน่นะคุณพ่อคุณแม่คิดว่าเพิ่นเป็นจังไดเกาะเพิ่นย่องเซียนส่องบ่หรือแม่นเพิ่นเพิ่นให้หรือเพิ่นว่าหรือหยังซั่นดิเริ่มงงแล้วคุณพ่อคุณแม่ บ่แม่นเป็นตาเซียนส่องนี่บัดเป็นบ้าจักหน่อยน่ะว่าแม่นจะมีคนมาอ่ารับเชื้อจากเซียนส่องไปอยู่ดอกเบิ่งทรงแล้วเอออันนี้คอมเมนต์นึงคอมเมนต์ต่อมาบาดนี่อืมเพิ่นบอกว่า ถ้าถือถ้าแม่นนั่นน่ะว่าซั่น บ่ต้องเอามานำเสนอดอกว่าซั่นเด้เอ้าคือวางซั่นเนาะบาดนี้เลยอ่านต่อ ไปบอกคุณพ่อคุณแม่ของเธอซื้อโลดว่าซั่นไปบอกคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาคุณยาคุณอายเอียงของเราน่ะ บอกพี่น้องคุณซื้อโลดว่าซั่นเอ้า แต่ก็ต้องชมเพิ่นดิคุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์นี่เซียนส่องขอชื่นชมแน่นะคะสิแม่นเพิ่นตั้งใจฟังเซียนส่องคือใดบุเวลาเซียนส่องเฮ็ดคลิปน่ะเพิ่นตั้งใจฟังนะคะฟังตั้งแต่ต้นจนจบคือใดบุว่าเวลาเซียนส่องบอกว่า ถ้าจะคอมเมนต์นะคะโปรดใช้คำที่ อ่าพอกันรับได้แน่นะคะสุภาพแน่ว่าซั่น เพิ่นพิมพ์มาสุภาพอีหลีเออแต่ว่าเนื้อในน่ะเนื้อหาของเพิ่นที่เพิ่นพิมพ์น่ะมันบ่แม่นเออ <laughs> ต้องย่องเพิ่นนะคะเพิ่นเป็น เอฟ ซี ตัวยงอยู่นะคะแต่เพิ่นอยากให้เพิ่นอดบ่ไหวคือใดบุก็บ่เป็นหยังดอกว่าเออทุกคนก็มีสิทธิ์คอมเมนต์ได้นะคะแต่ก็ยังดีนะคะที่ เอ่อเพิ่นพิมพ์แบบ สบายอ่านแล้วเออรู้สึกรู้สึกให้เกียรติเฮาแน่จักหน่อยหั่นนะบ่ได้เว้าคำหยาบหั่นนะเนาะคุณพ่อคุณแม่เออมี เอฟ ซี หลายกลุ่มหลายคนอีหลีดิเซียนส่องก็ได้โอ้ยจักสิว่าจังใดเนาะอ่ะอันนี้กะฝากไว้แน่เนาะกะคอมเมนต์สุภาพแน่นะคะแต่บางหันนี่อ่าคอมเมนต์ล่าสุดบางหันกะบล็อกไปแล้วล่ะคุณพ่อ <laughs> เว้าม่วนปานใดกันสิมาเว้าส่งนี่ก็บ่ไหวแล้วเออบ่ต้องให้คอมเมนต์กันอีกจักเที่ยดอกคันมาเว้าวางสิเนาะสิเว้าม่วนปานใดก็พุ่นล่ามไปฮอดบุพการีวันนี้เพิ่นบ่เกี่ยวนำน่ะเพิ่นบ่ได้มานั่งเว้านำหนูเด้เนาะเออเว้ามาแล้วก็สิสูนละบาดนี้อ้าวๆๆๆเศร้าๆๆนะคะวนกลับมานะคะสำหรับเรื่องแนวทางของเฮาดีกว่าเนาะแนวทางนี้นะคะอย่างที่แจ้งไว้นะคะตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่าเป็นแนวทางของ เอฟ ซี นะคะเพิ่นอยากแบ่งปันนะคะให้ เพื่อนๆทางช่องได้หูได้เห็นนำนะคะเพิ่นจักเพิ่นไปได้มาไสนะคะเพิ่นก็บ่ได้บอกเนาะกะจักไผสิมาเปิดเผยยังไงจักเพิ่นไปซื้อมาแต่ไสแล้วแนวทางนี้นะคะมีเขามีหลุดอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ก็เปอร์เซ็นต์เข้ามากกว่าหลุดนะคะแล้วก็เข้าสามตัวตรงๆนี่ดูคักนะคะล่าสุดงวดที่ผ่านมาสิบหกมีนาคมสองห้าหกเจ็ด เพิ่นได้หกสองหกตรงๆว่าซั่นคุณพ่อคุณแม่น่าสนใจอยู่ดีเนาะเพิ่นให้เลขเอ่อสามตัวมาสองหางเออแล้วก็เลขสองตัวอีกแค่สองหางเท่านั้นนะคะก็คือตัดออกจาก เลขสามตัวหั่นละอ่ามาลุ้นกันมาเบิ่งไปพร้อมๆกันนะคะว่างวดนี้นะคะเพิ่นได้โตใดนะคะ สำหรับ เลขแนวทางนี้ตั้งชื่อว่าหยังอีกเนาะบัดนี้ละแนวมันคิดยากคุณพ่อคุณแม่ เอาจั่งใดดีล่ะ เอ่อ บอกว่า ยังดีล่ะน่ะเห็นบอกคิดยากอีกแล้วนะคะ เออ บอกว่าแนวทาง แนวทาง แนว <laughs> คิดว่าออกนะคะ แบ่งปันแล้วกันเนาะเออบอกว่าเลขแบ่งปันแล้วกันเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะบอเพิ่นบ่ได้บอกให้ออกชื่อเพิ่นนะคะคือก็บ่ได้อยากออกดอกนะคะบอกแค่ว่าบอกตัวเลขออกมาให้แบ่งปันโหลดนะคะกะบอกว่าเลขแบ่งปันแล้วกันเนาะ เอฟ ซี เนาะนะคะ เลข แบ่งปัน ประจำงวดวันที่ หนึ่งเมษายน หกเจ็ดนะคะ สำหรับเลขสามตัวสองหางในงวดนี้นะคะก็คือ หกเก้าศูนย์ค่ะ งามอยู่ดีคุณบอกคุณแม่ ตัวที่สองนะคะ หกสี่ศูนย์มาสั่น นี่ละสามตัวสองหางนะคะบัดนี้เลขจับคู่กับสองหางคือกันนะคะเพิ่นก็ตัดออกมาจากเลขสามตัวพละหางแรกก็คือหกเก้านะคะ ตัวที่สองนะคะก็คือหกสี่ค่ะ อ่าแต่ว่าถ้า เอฟ ซี เบิ่งเลขสามตัวแล้วนะคะเพิ่นตัดออกมาแค่หางเดียวเนาะในแต่ละอ่าเลขสามตัวหางหนึ่งนี่เพิ่นสิตัดมาเป็นสองตัวกับแค่หางเดียวนะคะเพิ่นจับมาให้แต่ถ้า เอฟ ซี เบิ่งแล้วมักนะคะก็อย่าลืมไปตัดเอาเนาะตัดออกมาแล้วเลขสามตัวหนึ่งหางก็จะได้เลขจับคู่อยู่สามหางนะคะโอเคบอกคุณพ่อคุณแม่เส้นซองเว้าไปก็งงไปนะคะ เอฟ ซี น่าจะพอเข้าใจอยู่เนาะจุดประสงค์ที่เส้นซองเว้าไปงงๆนี่กะ <laughs> วางดีนะคะหามันไปออกโตในเลขสามตัวนี่แหละแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับให้หั้นนะเนาะเฮาจังบ่เสียโอกาสนะคะนี่ สวยงามอยู่คุณบอกคุณแม่แต่เส้นซองของมักอยู่ตัวนี้ นี่ มักตัวนี้อยู่นะคะในงวดนี้เนาะแอบเผยอีกเราได้มักเลขติดหกกับติดสองนะคะในงวดนี้นะคะ มักแห้งคิดว่างวดนี้หกกับสองนี่ต้องอยู่แต่ไม่สิจับคู่กับอีหยังมาแต่คิดว่าน่าจะไม่จับมาด้วยกันนะคะในความรู้สึกนะคะแต่กับบ่แน่ดอกเนาะคุณบอกคุณแม่ออกแล้วก็ออกอีกได้คือเก่านะคะเลขก็ได้จักจังได้ อะ ทวนกันอีกรอบนึงนะคะสำหรับเลขแบ่งปันนะคะประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เอฟ ซี ใจดีเพิ่นอยากเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆในช่องได้เห็นได้ฮู้กันเนาะห้าแตกสามตัวห้าได้โชคได้หมานกันอีกนะคะในงวดนี้นะคะ เลขสามตัวสองหางหกเก้าศูนย์แล้วก็หกสี่ศูนย์ค่ะส่วนเลขจับคู่ก็สองหางเหมือนกันนะคะก็คือหกเก้าแล้วก็หกสี่นั่นเองค่ะ ลองพิจารณาเบิ่งเนาะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ใดมักโตใดนะคะอยากตัดเป็นโตอื่นหรืออีหยังจังใดคอมเมนต์มาเว้ากันได้นะคะมาพูดคุยกันได้นะคะเส้นซองขัดจอบแนมซ่อมเออจอบซ่อมแนมนะคะจอดแซมน้อม จอบซ่อมคอมเมนต์คุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะอ่านอยู่เนาะว่าผู้ใดโตใดมาแรงนะคะ เอฟ ซี มักกันโตใดนะคะ โอเคเนาะเอาบาดนี้สิเอาลงแล้วเด้อบาดนี้ปวดแขนแล้วนะคะ โอเค นะคะยังไงก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นกับพึ่งเป็นงวดแรกเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ เซียนส่องพึ่งออกมาเปิดโตในช่องนะเป็นครั้งแรกนะคะก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ เอ่อซ่อมเบิงคือเก่าหละซ่อมเบิงอยู่เด้อเออความสิฮ้องเพลงแล้วนะ <laughs> ซ่อมเบิงก่อนนะคะอย่าฝ่าไปเชื่อไผนะคะอย่าฝ่า อย่าเพิ่งเชื่อใครทั้งนั้นนะคะเฮาต้องหูต้องเห็นโดยเจ้าของนะคะทางงวดนี้เข้าอีกนะคะงวดหน้าเฮาก็ค่อยตามก็ได้นะคะเลขออกอยู่ตลอดดอกเนาะคุณพ่อคุณแม่แล้ว เอฟ ซี ผู้นี้นะคะเพิ่นก็บอกว่า ถ้าสนใจนะคะถ้าเลขเขาอีกแล้วเอ่อเป็นประโยชน์เนาะกะสิปล่อยมาเรื่อยๆหั่นละเออเพิ่นได้มาจากเพิ่นไปเอามาแต่ไสนะคะเพิ่นก็อยากมาปล่อยเอามาปล่อยให้ทุกคนได้ฮู้ได้เห็นอีกคือเก่านะคะงวดหน้าเฮาค่อยตามก็ได้เนาะอ่ะคลิปนี้กะชัดเจนแล้วนะคะกะขอโทษขออภัยหลายๆนะคะเปิดคลิปมากกะเออจักเว้าหยังสู่ฟังดอกว่าซั่นเอองงหั่นเด็หาผู้อันนี้สนี่เส้นซองเว้าไปนะ หาผู้สิแบบ สรุปให้นะเส้นซองของงงทั้งสองคอมเมนต์นั่นที่อ่านให้ฟังหั่นล่ะคุณพ่อคุณแม่อ่านไปก็งงไปเอ๊ะ เอออิหยังจังไหนสรุปเพิ่นมักถึงบ่มักเฮาว่าซั่นคิดในใจนะว่าก็เลยอยากมาถามคุณพ่อคุณแม่ว่าเป็นจังไดเซียนส่องอ่านสู่ฟังแล้วคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะเดี๋ยวยังไง คลิปหน้าก็ยังเป็นทีดีทีเด็ดอีกเหมือนเดิมวันนี้ทั้งวันทุกคลิปห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะสำหรับเลขรัฐบาลไทยหนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดนี้นะคะเฮาจะรวยจะเฮงไปพร้อมๆกันค่ะคุณพ่อคุณแม่คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ